ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมนะครับมาออกกำลังกายแล้วก็ชม สวนสาธารณะนะครับที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะครับสวนนั้นก็คือสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับที่อยู่ด้านหลังผมนั้น ตรงนี้เป็น ประตูทางเข้านะครับที่เข้าไปชมในสวนสาธารณะแล้วก็มีลานกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยวิ่งออกกำลังกายตามเส้นทางวิ่งนะครับถนนเส้นทางวิ่ง รอบหนองประจักษ์เลยนะครับเดี๋ยวติดตามผมไปดูเลยนะครับ นี่ครับตรงบริเวณนี้เป็นทางเข้าของ หนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ อ๋อในมีวิ่งออกกำลังกาย <laughs> ตอนนี้คนก็เริ่มมาวิ่งออกกำลังกายแล้วนะครับ นี่ทางเข้าสวนสาธารณะ ทางเข้าสวยงามมากเลยนะครับ ทั้งทางวิ่งทั้งทางปั่นจักรยานนะครับ ครับแล้วก็ทางด้านขวานะครับมาสวยงามมากเดี๋ยวนี่ครับป้ายเทศบาลนครอุดรนะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับป้าย แผนผังที่อยู่ด้านในของหนองประจักษ์นะครับ ไอเลิฟหนองประจักษ์เรามีเป็ด เหลืองสวยงามมากเลยนะครับ ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ จะอยู่ ตรงบริเวณนี้นะครับเนี่ย ตรงบริเวณนี้ ลานกิจกรรมจะเรียกว่าลานกิจกรรมเต้นแอโรบิก ตะกร้อลอดห่วง สังคีตะศาลานะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วย มีลานจอดรถ เสร็จแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นหอนาฬิกา สนามเด็กเล่นห้องน้ำ ศาลาฉัตรไพฑูรย์นะครับ เสร็จแล้ว ทางวิ่งนะครับก็จะวิ่งมาทางนี้นะครับรอบนี้เลยนะครับก็จะมีลานออกกำลังกาย อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ วิ่งผ่านไปผ่านไปผ่านไปตามนี้ เสร็จแล้วก็จะมีลานแอโรบิก นะครับ แล้วก็จะมีเป็ด ยักษ์กับเป็ด ลูกเป็ดนะครับที่น่ารักมากเลยนะครับที่อยู่ในหนองน้ำ ในหนองประจักษ์นะครับ ก็วิ่งผ่านไปตอนนี้ นะครับหนึ่งรอบ เข้ามาด้านในของสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ ด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นที่ จอดรถจักรยานนะครับ มอเตอร์ไซค์ เขาไม่ได้ให้ขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ ตรงบริเวณด้านขวานั้นนะครับก็ก็กำลังก่อสร้างนะครับ ศูนย์ออกกำลังกายและนันทนาการของผู้สูงอายุนะครับ นะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนที่เข้าไปที่จอดรถนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลานออก กำลังกายด้วยนะครับ ครับตรงนี้เป็นลานกิจกรรมนะครับที่กว้างมากเลยนะครับ อยู่ตรงด้านข้างของลานกิจกรรมนะครับที่ แต่ก่อนผมเห็นเขาเต้นแอโรบิกนะครับแต่ที่อยู่ด้านข้างนี้ก็จะเป็น สถานที่ที่ โหนี่เป็นไดโนเสาร์นะครับเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ โอ้อยู่ด้านในสวยงามมากเลยนะครับ แต่ก่อนผมมาก็ยังไม่เห็นมีนะครับตรงลานสนามเด็กเล่นที่เป็นไดโนเสาร์แต่ตอนนี้ที่หนองประจักษ์ได้ทำการปรับปรุงนะครับโอ้โห น่าสนุกเลยนะครับนี่ครับ ครับ เขาให้เครื่องเล่นนะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ หกถึงสิบสอง ขวบเท่านั้นนะครับนี่ ตรงบริเวณนี้ ยังไม่ให้เราเข้าไปนะครับ ครับตรงบริเวณนี้ก็เป็น อหอ หอนาฬิกานะครับ เสร็จแล้วก็ยังจะมี สนามเด็กเล่นนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งขวามือนี้นะครับ มีต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ต้นไม้เยอะเหมือนกันนะครับที่อยู่ใน สวนสาธารณะหนองประจักษ์นี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่เป็นสนามเด็กเล่น เป็นสนามเด็กเล่น นี่ครับ สนามเด็กเล่นแห่งที่สองนะครับที่ผมเห็น ที่อยู่ใน สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับ นี่มีต้นไม้มีม้านั่ง ให้เราได้นั่ง ทางเดิน ทางเดินแล้วก็มีต้นไม้ อยู่สองข้างทางเดินนะครับนี่ครับตรงนี้เป็นหอนาฬิกานะครับ หอนาฬิกา นะครับถ้าเป็นกลางคืนก็คงจะเห็นแสงไฟนะครับ ตรงนี้เป็น โครงการปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรตินะครับครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชสักการะแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยชาวไทยเชื้อสายเวียดนามจังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ครับบริเวณสวนสาธารณะที่อยู่ด้านในนะครับ มีเส้นทางให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าจะปั่นจักรยานเล่นนะครับออกกำลังกายหรือว่าเดินชมสวน มีมุม มีศาลาให้เราได้นั่งนะครับ มีทางเดินให้เราโอ้ชมเพลินเลยนะครับนี่ ด้านหน้าของผมเป็นสะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนที่สอง โอ้ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ โอ้มีทางเดินหลายๆเส้นทางเลยนะครับ นี่ทางขยะดีไซน์ รูปแบบที่สวยงามเหมือนกันนะครับ ตรงบริเวณนี้น่าจะทำเป็นค้างนะครับที่เป็นรูป ตรงโค้งนะครับถ้า ต้นไม้เลื้อยขึ้นไปทั้งหมดผมว่าก็น่าจะเป็นร่ม แล้วก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับที่ให้เราได้มา เที่ยว นี่ ต้นนี้ ต้นไม้นะครับ ที่ดัดเป็นรูปต่างๆนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับถ้าได้ตัดแต่งแล้วก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ ครับประวัติของหนองประจักษ์นะครับหนองประจักษ์มีมาตั้งแต่ ก่อนตั้งเมืองอุดรธานีนะครับเดิมชื่อว่าเป็นหนองนาเกลือนะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแด่พลตรีพระเจ้า บรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้สร้างเมืองอุดรธานีจึงเปลี่ยนชื่อเป็น หนองประจักษ์จะมีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด ไร่ ห้าข้อควรปฏิบัตินะครับตอนออกกำลังกายในสวนสาธารณะนะครับ หนึ่งถ้ามีถ้ามีไข้นะครับงดเข้าสวนสาธารณะสองเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อยสองเมตรนะครับ สามเมื่อออกกำลังกายเสร็จ ห้ามรวมตัวสังสรรค์ ดื่มกินนะครับ สี่สวมหน้ากากตลอดเวลายกเว้น ยกเว้นขณะออกกำลังกายห้าให้ความร่วมมือกับมาตรการของสวนสาธารณะอย่างเคร่งครัดนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก เทศบาลนครอุดรธานีนะครับครับตรงนี้เป็นลานไทเก๊กนะครับ นี่ลานไทเก๊ก ครับตรงนี้เป็นศาลาวายุพักนะครับ ศาลา วายุพักนี่สามารถที่จะนั่งชมวิว นะครับ นี่ดูหนองน้ำแล้วก็ดูเป็ด น้ำที่อยู่ สองตัว ที่อยู่ในหนองน้ำกับที่อยู่บนฝั่งนะครับอยู่ด้านโน้น กับมีเรือนั่งปั่นเป็ดนะครับ สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ในใจกลางเมืองอุดรธานีเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่อยู่ในอุดรธานีเขาก็จะมาออกกำลังกายกัน ออยู่ในสวนสาธารณะหนองประจักษ์นี่นะครับตอนนี้ป้าย แอดอุดรธานีนะครับถ้าเป็นตอนเย็นๆนี่ครับตอนนี้เขา ไฟเขาเปลี่ยนสีไปตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนก็เปิดไว้อย่างนี้แหละครับถ้าเป็นกลางคืนก็จะมองเห็นไฟแสงสีที่สวยงามมากเลยนะครับของป้ายแอสอุดรธานี ส่วนเส้นทางที่อยู่ด้านในสวนสาธารณะนะครับ ก็สามารถที่จะทั้งเดิน วิ่ง และปั่นจักรยานได้ด้วยเลยนะครับ เพื่อจะได้ดู ความสวยงาม แล้วก็ชมสวนนะครับ ชมต้นไม้ เพลิดเพลินไปกับการออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจไปด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ มีโอกาสที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับของสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ ตอนที่ผม ได้ เคยมาอยู่ที่อุดรธานีนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้นะครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ด้านในนะครับ แต่ตอนนี้ต้นไม้ก็เต็มไปหมดละ นาฬิกาที่อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ แต่ก่อนก็ไม่มีนะครับ ผมโอ้ไม่ได้มาเป็นสิบกว่าปีนี่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับไหบ้านเชียงนะครับโอ้โหไหใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีป้าย โครงการปรับปรุงทาสีทางเดินภูมิทัศน์นะครับภายในสวนสาธารณะหนองประจักษ์ ศิลปาคมนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นสะพานปลานะครับ ที่เราจะยืนให้อาหารปลา นะครับตรงทางเข้า อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับสะพานปลา บริเวณตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเดินลงไปให้อาหารปลาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับเส้นทางออกกำลังกายของหนองประจักษ์นะครับรอบหนองประจักษ์นะครับก็จะมีเส้นทางอยู่สองเส้นทางนะครับ เส้นทาง สีฟ้านี่เป็นเส้นทางในการปั่นจักรยานนะครับ ส่วนเส้นทางที่อยู่ข้างด้านซ้ายมือนั้นนะครับเป็นเส้นทางเดินวิ่งนะครับออกกำลังกาย นี่เส้นทาง เดินเส้นทางที่เป็นทางวิ่งกับ ทางปั่นจักรยานนะครับ ตรงบริเวณนี้เราจะมองเห็น อาหารบ้านเชียงอย่างชัดเจนเลยนะครับ โธ่ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในอุดรหรือว่าเดินทางมาที่อุดรธานีนะครับ ผมอยากให้หาเวลามา ออกกำลังกายนะครับ จะมาเดินก็ได้นะครับเดินเพื่อชมสวน ก็เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อสุขภาพของท่าน จะได้สู้กับโรคร้ายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ก็โควิด สิบเก้า ก็ยิ่งติดกันระบาดอยู่นะครับตอนนี้นี่สะพานแขวนหนึ่งนะครับ กับสะพานแห่งนี้ เป็น สะพานแขวนแห่งแรกนะครับปลา เยอะมากๆเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะเห็น วิวรอบๆสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับ ทางปั่นจักรยานรอบๆนี่ระยะทางสามกิโลเมตรกว่านะครับนี่ครับสองเส้นทางนะครับด้านซ้ายมือเป็นเส้นทางในการปั่นจักรยานด้านขวามือเป็นเส้นทางในการเดินแล้วก็วิ่งออกกำลังกายนะครับ ครับผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมสวนสาธารณะหนองประจักษ์นะครับที่อยู่ในตัว เมืองอุดรธานีนะครับจังหวัดอุดรธานีที่เป็นสวนสาธารณะที่ มีบริเวณที่กว้างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นหนองน้ำที่ใหญ่มาก มีอะไรให้เราได้เดินชมแล้วก็ออกกำลังกาย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าได้มาเที่ยวที่อุดรธานีนะครับ ก็ ถ้าอยากจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ที่ออกกำลังกายนะครับผมก็ขอแนะนำที่ สวนสาธารณะของหนองประจักษ์นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับแล้วเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิป ในการออกกำลังกายหรือว่าชมสวนสาธารณะผมจะ มีให้ชมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ